โอ้โห โอเคเอ้ยเสียงเพลงดังปะ ดังแล้วเสียงเพลง ก็เสียงอาจจะเบาๆไปนิดนึงนะ โอเควันนี้ก็มาเล่น55เสียงมันจะเบาๆไปนิดนึง ตอนที่เข้าเกมเลยดีกว่า แล้วก็ตอนเอา มาแล้วอ๋อเกีย เล่นตัวดิ เล่นแก๊กแก๊กแก๊กเอาแก๊ก ผมว่าตัว สกินตัวนี้โคตรสวยเลยอยากได้มาก โอ้ย ยังไม่นอนเลยนะ ใครได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยนะ แก๊ก แก๊ก <coughs> เสียงอาจจะเบาๆนิดนึง โอ้โห ให้มีทีมการมีโอ้โหแรดอีก แรดไอ้เหี้ย เกลียดแรดมาก ฝั่งเขาเลยตัวตึงๆทั้งนั้น ดูฝั่งเราโอ้โหมันจะตัวอะไร ตัดตอนนี้อยู่ในเกมกันแล้วกัน มาแล้ว แล้วก็จะดึงให้หมดเลย แจ็คชอบกินดิบๆ เดี๋ยววันนี้มึงจะได้เป็นของดิบมาคนอื่นเอาแก๊ก ฮ่ามันกูหายใจไม่ทันเลยวะเฮีย <coughs> แบบโอ้แหลกทำไมแหลกขนาดนี้ แป๊บนึง ขอซับ ล้างหน่อยดีวะ ล้างแรดนะล้างแรด ดึงยากมาก ตุ่มเฮ้ยดึง มานี่เลย ฟุบ ดึงไม่โดนเฮ้ยแวนอ้าวโห แวนกูเข้าอยู่ขนาดนั้น ไม่ตายก็แปลก มาอันติเมตพร้อม เอาแล้วด้วยโอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหมาก ดึงยากมากเออ โหและฝั่งกูโคตรโหด บัตรมันน่ากลัวเฮีย เฮ้ยเกือบดึงบัตรโดน ดึงโดนนี่มีสิทธิ์ชนะเนี่ย เดี๋ยวมึงมานี่ มานี่ แตกหนึ่งที โอ้โหเป็นไงล่ะบอกเขาอย่าเหิมเกิมกับแก๊ก โอ้โหเฮ้ย แรดริชาร์ดแรด มานี่มึงอะ มานี่ ไปไหนไปไหนอะค่ะ ตายไปดิ เป็นไงล่ะ แก๊กอะน่ากลัวทุกอย่างอันเนี้ย แก๊กอยากจะกินอะไรก็ต้องได้กิน แก๊กชอบดืด ชิบหายชิบหาย เฮ้ยเจ๊ ล้างมาทำไมอยากรู้ไม่มีตัวไหนมีแวนสามารถล้างได้ จะดึงไงอ่ะ จะดึงไงทุกคนโอ้โหบัตรก็มาอีก มานี่มึงอะ ไม่ได้ไอ้มึงกูหรอกมึงอะ เกือบดึงโดน มาดิ มาดิมาดิ มา ผมจะพร้อมแล้ว มึงดึงให้โดนกันดิ นั่นแหละ สาดึงให้เขาดีดึง มึงให้มึงโจมตีไม่ได้ โอ้เชี่ย มันก็แรงจริง เฮ้ย โอ้ทุเรศมันตีแรงขนาดนั้นเหรอวะทุเรน ทุเรนตีโคตรแรง ทุเรนตีโคตรแรง ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยเลยครับผม ต่อยเดียว อันนี้ง่วงมาก ถ้าแพ้ไม่ มันตีแรงมากเลยแล้วอะ บัตนะแม่งต้องดึงมันในป้อมให้ได้ มานี่ มันยากมาก โอ้โหเพื่อนกูตาย ฟอเรนมึงลำเป็นจริงไหมเนี่ย โอ้โหแวนแม่งอยู่นอกป่าเพื่ออะไร แรงจัดจัด เป็นไง ตาย4ตัวเหลือ ทุเรนตัวเดียว มึงรอดได้ไงวะทุเรน อ๋อตอนแรกมันของข้านี่หว่าลืม รีบตีปั๊มทุเรนทุเรนตัว กูหนีกูหนีกูหนีโอ้เวนมาอีก ผมไม่ดึงผมไม่ดึงผมไม่ดึง ถอยถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อน นั่นแหละกระทืบทุเรนใช้วิธีฉลาดฉลาด เอ้ยมึงจะตีทำไมเล่า เขารู้หมดแล้ว ชิบหายแล้วโดนอ้อมอีก โอ้โหโอ้โหมาทั้งหมดเลย มึงเนี่ยมาทั้งอำเภอมาเลยสัตว์ แม่งมาทั้งอำเภอเลยเฮีย มึงจะสู้ไงเนี่ยโอ้โหแรงอีก โอ้โหทำไม่โดน โอ้โห กูทำอะไรไม่ได้เลยกู กลับมาแล้วกูจะฆ่าพวกมึงหมดเลย โอ้แบตได้หมดละ จังรีบ หน่อย โอ้โห30 ต่อ 40มึงว่าเปล่า มึงฆ่าได้บ้างไหม บัตรไม่ โอ้ผมเอาบัตรผมดูดบัตร ไม่มีประโยชน์โอ้โห มาทั้งตำบลไอ้เหี้ย ไปแล้วโอ้โห มากันทั้งตำบลเลยไอ้เหี้ย ภาคสุดตอนนี้โอ้โห และกูทำกูไม่ได้โอ้โหฟอร์เรนเดอร์เข้าไปเจอบัตรปัดทิ้งทีนี่ออกมาเลยผมโอ้โดนทุเรียนต่อยทีตอนนี้แก๊กเกิดมาแล้ว ตอนนี้แก๊กมาไงแก๊กเดินไปแก๊กเดินไปจะไปตายโง่ๆไหม ทุเรียนไม่น่ากลัวจัด เดี๋ยว เฮ้ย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  เฮ้ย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  ต้องเสียงที่ไม่ฟรี เกือบตาย เย็ดแม่โอ้มาดิมานี่ ไปเอาทุเรียน ทุเรียนขอเอาหน่อย ไปดีกว่า และรู้สึกนะทุเรียนน่ากลัวมาก ไปละ แทงมึงไม่เว้น แทงก็ไม่เว้น โอ้โห มึงจะแรงไปละ มาแล้ว มาแล้วลูกจ้าโกโกวาที่อยากได้ โอเคคลิปมันมาก่อน ทำตัวใหญ่กับทุกคนเลยเอ้ย ทำไมแวนมันตัว ตุ้ม ไม่ทำ โอ้โหมันจะแรงไปบางทีอะ